ครับสวัสดีครับพี่น้อง สุภูสุคนนะครับเนาะผมก็หน้านามในนามของบ่าวไก่นะครับบ่าวไก่และบผู้จัดการมั่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนที่เข้ามารับส้มบ่าวไก่เด้อมื้อนี้ก็พามาเบิ่งน้องมั่นครับอายุ6เดือนเนาะ6เดือนก็บ่สูงปานใดพี่น้องก็คือว่าต้นสูงซ้ำนี่นะครับ ซ้ำหัวพี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวผมขออนุญาตพี่น้องจะเข้าเดี๋ยวมาผู้เดียวซ้ำหัวนี่พี่น้องบ่สูงปานใดนะครับเนาะ นี่แหละครับ อายุก็ประมาณ6เดือนเนาะ6เดือน ที่ว่าบ่าวไก่เคยกับพี่น้องเบิ้งแต่น้อยๆแล้วเนาะที่พี่น้องทุกคนติดตามบ่าวไก่อยู่เนาะนี่ก็พามาเบิ้งตรวจสุขภาพของหัวของเขาว่าสิเป็นจังใดเนาะ ได้ก็ฝากพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับส้มไอ้คลิปนี้แล้วก็ซอยกันเด้อซอยกันติดตามเด้อซอยบอกซอยก้าวตอนไปให้ติดตามบ่าวไก่หลายเด้อถึง1,000คนเนาะบ่าวไก่ที่ได้ไลฟ์สด เนาะบอกกับพี่น้องสุภูทุกคนว่าเป็นจังไดเนาะคือสอนสดๆนะครับตอนนี้ก็อาจจะเป็นวิดีโอแบบพี่น้องไปก่อนเนาะรอถึง1,000คนมาได้ครับเดี๋ยวก็จะได้เห็นเกี่ยวกับไลฟ์สดให้กับพี่น้องเบิ้งเนาะระดับแบบว่าเกี่ยวกับการเฮ็ดมั่นหรือเฮ็ด อย่างอื่นเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งก็เด้อว่าหัวมันเป็นจังไดนะครับอายุก็6เดือนแล้วครับเดี๋ยวผมขอพลิกแป๊บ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 นึงนะพี่น้องนะเพราะว่า <laughs> ผู้เดียวนะครับผมเนาะ เดี๋ยวครับ นี่ฮะ โอ้ยผู้เดียวก็ยากลำบากเลยพี่น้องนี่ครับฝ้าริมฝ้าที่กำแพงเพชรก็ประมาณนี้พี่น้องเห็นบ่ ครึมๆคือฝนที่ตกแหละพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งหัวมันเดี๋ยวเป็นยังไงเนาะ นี่ครับนี่ครับ ค่อยๆนั่งพี่น้องตอนนี้บ่าวไก่ก็บ่ค่อยได้มีเวลาปานใดทักทายพี่น้อง YouTube ปานใดแล้วเขาว่าเฮ็ดเวียกครับเฮ็ดหน้าเนาะ เฮ็ดหน้าเนาะ เฮ็ดหน้าก็ไปแล้วค่อยมาลงกับ YouTube แล้วพี่น้องก็ลงทาง TikTok ไปพี่น้องเนาะแล้วก็อันนี้เป็นเกี่ยวกับเฮ็ดมันสำปะหลังก็ให้พี่น้องกับทาง YouTube เนาะ ที่ว่าติดตามบ่าวไก่เนาะโอเค นี่นะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเบื้องต้นก่อน <laughs> ซัมโป้พี่น้องนะต้นบ่ใหญ่บ่โตปานใดนะครับต้นน้อยๆครับผมนี่ครับปัญหาเรื่อง6เดือนซ้ำนี่ครับแต่ว่าเรื่องฝนฟ้าบ่ต้องย่านมันโคนนะพี่น้องเนาะต้นเขาเล็กๆน้อยๆครับแต่เบื้องหัวว่าซ้ำใดนะฮะเนาะ นี่พี่น้องปื๊ดปื๊ดปื๊ดนี่เงาครับ ปึ้มนี่พี่น้องหัวเขา เห็นบ่ นี่นะครับพี่น้องหัวมัน6เดือนกับบ่ใหญ่บ่โตปานใดครับพี่น้องคนมาเอาบอกว่าน้อยเนาะ คือพี่น้องเขามาน้อยครับน้อยแต่คุณภาพพี่น้องคุณภาพบางใดเนาะ น้องเห็นบ่ นี่ครับคือสัญลักษณ์ของเขาเห็นบ่นี่ นี่ครับสัญลักษณ์ของเขาที่ว่าเขาหมายความว่า มันตรงเนี้ยครับที่เห็นเป็นแตกๆหนังสร้างที่พี่น้องเป็นมันเปอร์เซ็นต์แป้งครับผมเนาะ ครับพี่น้องเขาสิปใหญ่ปันใดครับมันเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ ถ้าแป้งสูงๆเขาสิปใหญ่ปันใดคือเขาสิได้ความแน่นเนาะคือความแน่นเขาสิได้แน่นเนาะคือนี่ครับมันเปอร์เซ็นต์แป้งพี่น้อง ใหญ่ปันใดครับ ก็นี่ครับพี่น้องก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็พ่อได้งามอยู่พี่น้อง เนาะ เดี๋ยวปีหน้าพี่น้องคนใดสนใจก็โทรมาหาบ่าวไก่ได้เด้อพี่น้องเด้อที่เบอร์ของบ่าวไก่เด้อว่ามีทุกคลิปละที่ทิ้งไว้เนาะที่ทิ้งไว้ให้เนาะ ก็ผู้ใดที่เบิ่งก็ จดได้ก็จดท่านก็จดเด้อพี่น้องเด้อก็เบอร์ที่เบอร์ของบ่าวไก่ก็เบอร์082นะครับ225 3613เนาะแล้วก็จะทิ้งไว้อีกที่หนึ่งบนหัว คลิปเนาะ หรือหลายคลิปที่ว่าบ่าวไก่เคยลงเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ ให้พี่น้องเบิ้งซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวมื้อหน้าเป็นยังไงก็ฝากพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับติดตามบ่าวไก่ไว้เด้อ คุยผู้เดียวก็ลงนะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันเด้อพี่น้องครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับดูแลสุขภาพเจ้าของให้เด้อ แล้วก็ดูแลสุขภาพคนในครอบครัวเลยครับผมนะไปไหนก็ใส่แมสเด้อพี่น้องใส่แมสเนาะ แล้วก็มัดระวังในเด้อช่วงนี้ฝนตกโอเคสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย